พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้จัก เตรียมใจทำใจ ให้เราเร่งสร้างความดีไปพร้อมๆกับ ความไม่ประมาท ในการที่จะสร้าง บุญในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เพราะชีวิตเราอยู่ในโลกนี้ได้ก็เพราะว่าให้ทานมาก่อนจึงมีทรัพย์สมบัติ ชีวิตปลอดภัยเพราะเรามีศีล มีสติปัญญาเพราะการให้ทานในอดีต เราอย่าไปกลัวตายนะโยม ถึงแม้ว่าเรารักษาสุขภาพดีบางคนก็อ้วน อายุ 50-60 ก็ไม่ตาย บางคนก็ผอมๆก็ไม่ตาย บางคนก็อายุ น้อยรักษาสุขภาพดีก็ตาย เราจะสังเกตได้ว่าคนรวยก็ดีคนจนก็ดีคนมีสติปัญญาก็ดีคนโง่ก็ดีคนผิวขาวผิวดำ คนสวยไม่สวยมันมีความแก่ความเจ็บความตายทุกระดับ นั่นแสดงว่า เราอยู่ด้วยบุญด้วยกุศล ได้บารมีที่เราได้สั่งสมมาในชาติปางก่อน ชาตินี้ถ้าเราปรารถนาอะไรตั้งใจจะทำอะไรแล้วมันได้สมปรารถนา เช่นอยากได้เงินเงินก็มาทันใช้ อยากได้บริวารพวกพ้องก็มาทันใช้ อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ก็มีทันใช้อยากกินอะไรก็ได้กิน นั่นก็แสดงว่าเราเคยได้ทำบุญมาก่อนเพียงแค่คิดก็ได้แล้ว หรือบางคนจะต้องหามากมายแต่มันก็ไม่ได้อย่างที่ เราได้ตั้งใจเอาไว้ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราเนี่ยตั้งสติ อยู่กับลมหายใจก่อนไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามต้องตั้งสติเสียก่อน สติอยู่ที่ลมหายใจ เรามีได้กับมีเสียเหมือนกับลมหายใจเข้า เราก็ได้ ลมหายใจออกเราก็เสีย เรามีได้มีเสียอยู่ตลอดเช่นเมื่อมีเงิน เราก็มีความปลื้มใจพอเงินหมดไปเราก็รู้สึกว่ามีความพร่อง ไม่ว่าเราได้อะไรมาใหม่ๆก็ปลื้มใจทีแรกยิ่งถ้าเรารักมากมันก็ทำให้เราเสียใจมากแต่ถ้าเราทำจิตเป็นกลางๆทำจิตไม่มีความฟุ้งซ่านไปกับความยินดีและยินร้าย เราก็มีจิตใจที่เบิกบานไม่ยินดีในการได้ในการเสียมากมาย เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าพุทธสะโลกธรรมเมหิจิตตังยะสะนกัมปติ บุคคลที่มีจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมบุคคลนั้นก็จะได้ปฏิบัติมงคล ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลต่อชีวิตบุคคลไหนเมื่อดีใจสมปรารถนาก็ดีใจจนเกินหน้า แต่เวลาเสียใจก็ทุกข์มากเกินไปนี่ก็แสดงว่าใช้ไม่ได้ ฉะนั้นต้องมีอารมณ์เป็นกลาง เราเมื่อเกิดมาแล้วก็จะต้องสู้ต่อชีวิต อยากดีมีจนอย่างไรก็จะต้องอยู่ในโลกนี้ให้ได้ บางคนเคยสร้างบารมีไปกับครูบาอาจารย์พวกพ้องเพื่อนฝูงก็ชวนกันไปร่ำไปรวยจนประสบความสำเร็จ แต่บางคนที่ยังหาทางให้กับชีวิตไม่ได้ที่จะมีเงินทองมีงานมีการทำ ก็จะต้องอย่าไปดูถูกอย่าไปทำอะไรแล้วอยากจะได้เงินรวยหัวภาพไม่ได้ก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อย แม้ว่าจะเป็นขายผักขายน้ำเต้าหู้หรือขายของชำเล็กๆน้อยๆก็สั่งสมธุรกิจเล็กๆน้อยๆอย่าไปคิดว่าทำอย่างนี้ไม่รวยคนอื่นเขาทำเล็กๆน้อยๆก็เขาค่อยๆเก็บหอมรอมริบก็สามารถจะสร้างฐานะมีเงินมีทองได้ ฉะนั้นอย่าไปดูถูกเงินทองแม้แต่เล็กแม้แต่น้อยค่อยๆทำไป ด้วยความขยันหมั่นเพียร อย่าทำด้วยความน้อยอกน้อยใจต้องทำด้วยความปลื้มใจ โดยเฉพาะบุคคลที่จะให้กำลังใจเราก็คือลูกหรือภรรยาหรือว่าพ่อแม่เรา นี่แหละเป็นกำลังใจอย่างดีให้เราต่อสู้ชีวิต ทำให้เราท้อแท้ไม่ได้ทำให้เราต่อสู้ เพราะเราจะต้องอยู่เพื่อบุคคลเหล่านั้นอยู่เพื่อพ่อแม่อยู่เพื่อลูกเพื่อหลาน ต้องเป็นหลักให้ได้ เราจะต้องศึกษาว่าเหตุอะไรคนอื่นเขาจึงรวยแล้วทำอย่างไร เราจะจึงได้มีอย่างนั้นบ้างต้องใช้ธรรมะอะไรต้องใช้คุณธรรมอะไรบ้างที่จะประกอบในการที่จะให้มีเงินมีทอง เราขยันอย่างเดียวแต่คุณธรรมไม่มีหรือขยันอย่างเดียวแต่เราไม่บริจาคก็คงจะต้องผิดหลักฉะนั้นได้มาก็ต้องดูแลพ่อดูแลแม่รู้จักลงทุนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษชีวิตเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองเทพเทพาอารักษ์เขาก็จะเห็นเรามีความขยันมีความพยายามก็ทำให้มีเงินมีทองขึ้นมาได้โดยง่าย แต่อย่างไรก็ตามเราจะเป็นคนมีบุญหรือไม่มีบุญก็ตาม ต้องรู้จักละรู้จักวางทำชีวิตให้มีความสุข เรามีความร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์แต่เราไม่รู้จักทำใจไม่รู้จักแบ่งปัน ชีวิตเราอาจจะทุกข์ได้ หรือเราเป็นคนยากจน แต่เรารู้จักพอมีพอกินรู้จักพอใช้พอจ่ายชีวิตเราก็มีความสุข อย่าลืมว่าบุคคลที่เขาจากโลกนี้ไปแล้ว ก็มีคนทุกระดับคนบางคนก็มียศถาบรรดาศักดิ์บางคนก็มีเงินมีทอง คนโบราณท่านคิดว่าร่างกายเนี้ยเมื่อตายแล้วก็เปลี่ยนได้เป็นหนุ่มเป็นเทพบุตรเทพธิดาได้ หรือว่าเรามีรถ มียวดยานพาหนะดีๆอย่าไปเสียดายเพราะตายแล้วทำบุญมากมันได้ดีมากกว่านั้นได้ราชรถหรือยวดยานพาหนะที่ดีกว่านั้น ถึงแม้แต่บ้านเรือนราคา5 ล้าน 10 ล้านเมื่อตายไปแล้ว สร้างความดีให้ทานรักษาศีลมันได้บ้านใหญ่กว่านั้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า เรามีบริวาร5 คน 10 คน 100 คน แต่เมื่อเราทำความดีให้ทานชวนคนอื่นทำความดีตายไปแล้วก็ได้บริวารหน้าตาหมดจดหรือมาเกิดใหม่ก็เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีบริวารฉะนั้นที่ทางก็ตามเรามีอยู่5 ไร่ 10 ไร่ 100 ไร่ 1,000 ไร่ เราทำความดีเอาทรัพย์สมบัตินั้นมาฝังในพระพุทธศาสนาให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนตายไปแล้วมันได้ที่เป็นร้อยไร่หมื่นไร่พันไร่ ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านบอกว่าเมื่อเรามีทรัพย์สมบัติก็ควรที่จะต้องทำให้เป็นประโยชน์แก่ลูกแก่หลานแก่ชุมชนแก่พระพุทธศาสนาตายไปแล้วมันได้ดีมากกว่านั้นอีก เราอย่าไปกลัวว่าทำดีก็กลัวจะมีคนว่าเมื่อทำดี มีคนตำหนิมีคนอิจฉาริษยามันก็ยังจะดีกว่าคนที่เราทำ ไม่ดีแล้วคนเกลียด คนติฉินนินทาฉะนั้นเมื่อทำดีแล้วทำไปเถอะเพราะคนส่วนใหญ่แล้ว ทำดีก็จะเป็นที่ยอมรับถึงแม้ว่าจะถูกตำหนิติฉินนินทาหรือว่ามีความร่ำรวยแล้วมีคนด่าคนว่ามีคนนินทา ถ้าเป็นอย่างนั้นใครว่านิดว่าหน่อยเราทำอะไรไม่ได้หรอกชีวิตเราจะก้าวหน้าไปได้อย่างไร คนที่เกิดมามียศถาบรรดาศักดิ์มีความร่ำรวย เขาก็ต้องต่อสู้มามากมายแม้แต่เขาเกิดมาหน้าตาดีผิวดี บุคคลที่น่าเลื่อมใสเขาก็ต้องมีบุญมีบารมีให้ทานรักษาศีลมาเป็นเวลานานกว่าเขาจะได้เป็นคนอย่างนั้น หรือจะเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมีจิตเมตตากรุณา เขาก็จะต้องสั่งสมความดีของเขานะกี่ร้อยกี่พันชาติกว่าเขาจะได้มีจิตใจดีจะมีความเอื้อเฟื้อเฟือแผ่เหมือนชาตินี้ เราจะต้องมีลมหายใจอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แม้แต่เรากราบพระครั้งหนึ่งกราบพระพุทธครั้งหนึ่งมีจิตใจเลื่อมใสนึกถึงท่าน เอาท่านมาอยู่ในใจของเราจิตใจเราก็เบิกบานและ เราจะเอาความโกรธความเกลียดความอิจฉาริษยามาใส่ในใจเราใจเราก็จะแสดงออกไปทางนั้น เมื่อเราเอาคุณของพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในจิตในใจเรา จิตใจเราก็จะมีแต่ความปลอดโปร่งเหมือนมีแก้วสารพัดนึกอยู่ในใจ จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แม้แต่ลูกหลานกราบไหว้มันก็มีสิ่งดีๆที่ออกไปจากใจออกไปจากคำพูด โดยจิตเมตตากรุณาฉะนั้นมันอยู่ที่ใจ ใจส่งออกไปในด้านดีความรู้สึกคนอื่นที่เขาได้รับเขาก็มีความรู้สึกดีๆฉะนั้นอย่าท้อแท้ในการทำความดี การเข้าถึงธรรมหรือพระรัตนตรัยไม่ยากทุกสิ่งทุกอย่างพิจารณาให้เพียงแค่ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีสิ่งใดเลยที่เราจะไม่พิจารณาและมองเห็นธรรม แต่เราก็มองข้ามกันไปเอง แม้แต่ตัวเราแม้แต่ลมหายใจแม้แต่สิ่งที่ เราอยู่ข้างหน้าเราต่างๆเราสามารถจะกำหนด เป็นธรรมะตามที่พระพุทธเจ้าสอนได้หมด หรือดูจากเวรกรรมของคนอื่นแต่ละคนนั้นก็จะมีกรรม มีการกระทำของตนเองมีความสุขบ้างมีความเดือดร้อนบ้าง ความสุขและความทุกข์ที่เราได้กันปัจจุบันมันก็มีเหตุมีปัจจัยมาตั้งแต่อดีตนั่นแหละ